สวัสดีเพื่อนๆชาวจีนถิงซานทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในตอนที่ห้าร้อยสามสิบและตอนที่ห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนื้อหากำลังเข้มข้นก็ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าหลังจากที่ยู่เฉิงไห่และซือวูหยานะครับได้นำกองทัพสำนักอเวจีนั้นบุกมายังมณฑลยู่บัดนี้ด้วยการจู่โจมแบบสายฟ้าแลบของสำนักอเวจีนะครับมันทำให้เหล่าทหารของเมืองมณฑลยู่นั้นบอกได้เลยว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและด้วยฝีมือพลังของวิชากระบี่อันเลื่องชื่อของยู่เฉิงไห่นะครับมันทำให้เหล่าทหารนั้นเสียขวัญกำลังใจเป็นอย่างมากตัดภาพมาในฝั่งประตูอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับตอนนี้ชายชุดเขียวนั้นกำลังสังเกตการตัวเขาได้เห็นผู้ฝึกยุทธนับพันนะครับ ที่กำลังบินมาเป็นกลุ่มเป็นเพราะชายผู้สังเกตการนะครับสวมชุดเขียวอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนและพอแบบนั้นจึงไม่มีใครสังเกตเห็นตัวเขาได้ ครู่ต่อมานะครับชายคนนั้นก็ไม่รอช้าได้ยิ้มออกมา ชู หัวหน้าของเหล่าผู้ฝึกยุทธคนนั้นยกมือขึ้นท่านประมุขพวกเราจะทำอะไรต่อ ตอนนี้พวกเราหลีกเลี่ยงการตรวจจับได้แล้วพวกเราต้องอ้อมจากมณฑลยูและลอบโจมตีมณฑลจริงแทนทุกคนต่างก็พยักหน้าข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่ายู่เฉิงไห่จะแข็งแกร่งขนาดนี้เป็นความคิดที่ดีแล้วที่เราหลีกเลี่ยงการต่อสู้กับเขาในตอนนี้นะครับยอดฝีมือจากสำนักอเวจีบางส่วนนั้นส่งคนไปประจำการอยู่ที่มณฑลเหลียงเพื่อปกป้องเมืองจากชนเผ่าอื่นอยู่เฉิงไห่และคนอื่นนะครับเดิมมีหน้าที่ปกป้องมณฑลจริงด้วยตัวเองแต่ในตอนนี้นะครับสำนักอเวจีเลือกที่จะเปิดการโจมตีใหญ่เป็นธรรมดาที่มณฑลจริงจะไร้ซึ่งการป้องกันชีเตียนเต้าได้ทำลายสถานศึกษาไทซูของเราไปข้าจะต้องชำระแค้นให้ได้ ไอสถานศึกษาไทซูอีกแล้วนะครับไม่หลาบไม่จำจริงๆในตอนนั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามเสียงของผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งก็ได้ดังขึ้นมันเป็นเสียงที่ดังมาจากด้านบนข้าต้องขอโทษด้วย นั่นนั่นใครกลั่นประมุขคนใหม่นะครับ นามว่าเซียวซานสั่นไปทั้งตัวเขารีบเงยหน้านะครับมองไปที่เจ้าของเสียงนะครับชายคนนั้นเป็นผู้ใช้ดาบชุดเขียวชายผู้ใช้ดาบนะครับกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้ายามราตรีชิงสิ้นสุดเสียงนะครับในเวลานี้ดาบสีแดงจางๆก็ได้พุ่งออกมาจากด้านหลังของชายผู้ใช้ดาบดาบได้แยกออกเป็นสองส่วนนะครับก่อนจะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากมันเพิ่มจำนวนจนทั่วท้องฟ้านะครับบัดนี้ทั่วท้องท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาบคมดาบมากมายนะครับได้ถูกคมดาบพลังงานมากมายได้ถูกสร้างขึ้น ชู และแล้วพลังอวตารก็ได้ปรากฏตัวนะครับมันเป็นพลังอวตารที่ไร้ซึ่งดอกบัวทองคำและแล้วได้พุ่งเข้าหาทุกคนนะครับพร้อมกับดาบพลังงานนับพันเล่มชั่ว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 ดาบพลังงานได้เจาะทะลุสวงอกของเหล่าสาวกของสถานศึกษาไทซูไปอย่างง่ายดายเหล่าสาวกไม่มีโอกาสแม้แต่จะป้องกันตัวเองเสี่ยวซานที่เห็นแบบนั้นเรียก ก็ได้เรียกร่างอวตารของตัวเองออกมาตัวเขาได้บินสูงขึ้นเพื่อสกัดกั้นดาบพลังงานเอาไว้ ทันทีที่เซียวซานบินสูงนะครับในตอนนั้นเองรอยยิ้มจางๆก็ได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของยู่ฉางหลงยู่ฉางหลงได้ปรับวิธีการจับดาบของตัวเองนะครับก่อนที่จะเคลื่อนไหวไปทางด้านหน้า การเคลื่อนไหวใน ชั่วพริบตาเดียวนะครับได้เกิดขึ้นที่รอบดาบยืนยาวนะครับถูกล้อมไปด้วยกลีบดอกบัวห้ากลีบ ก่อนที่เซียวซานจะได้ตอบสนองทันนะครับกลีบดอกบัวทั้งหมดก็ได้เคลื่อนไหวไปก่อนแล้วดาบยืนยาวพร้อมกับกลีบดอกบัวสามารถฟันทะลุการป้องกันของเซียวซานไปได้ดาบยืนยาวกับกลีบดอกบัวนะครับได้แทงทะลุไปยังจุดพลังลมปราณที่เซียวซานมีเซียวซานถูกแทงนะครับก็รู้สึกหนาวไปทั่วทั้งร่างหัวใจของเรานะครับกำลังหยุดเต้นนั่นเองเซียวซานในตอนนี้นะครับสิ่งที่เขามองเห็นคือภาพของเหล่าสาวกทุกคนที่กำลังถูกดาบพลังงานนับพันเข็นฆ่าข้า ข้าจะพาเจ้าไปกับข้าด้วยทันทีที่พูดจบนะครับเซียวซานก็ได้โคจรพลังลมปราณเฮือกสุดท้ายเขาเลือกที่จะระเบิดจุดพลังลมปราณนั่นเองตูมอยู่สามอาอยู่ช้างหลงสัมผัสได้ถึงแรงระเบิดตัวเขานะครับรู้สึกถึงคลื่นพลังงานที่กำลังถาโถมเข้าใส่อยู่ช้างหลงที่ สัมผัสได้แบบนั้นนะครับ แน่นอนครับในส่วนของคำว่าถอยไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของชายที่ชื่อดาบปีศาจเขานั้นจับดาบแน่นนะครับแล้วก็ได้ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับฟาดฟันดาบยืนยาวนะครับมันได้ส่งผ่านคลื่นพลังงานไปข้างหน้าเขาได้เพ่งความสนใจไปทั้งหมดไปที่ดาบนะครับการเคลื่อนไหวของยู่ช้างหลงไม่มีอะไรสูญเปล่าแม้แต่นิดเดียวตัวตัวเขาเคลื่อนไหวดุจดังสายลมนะครับพื้นที่รอบตัวกว่าสองเมตรเต็มไปด้วยคมเงาของดาบยืนยาวชั่วชั่ว ตัดภาพมาที่บนรถม้าของสำนักอเวจีอยู่เฉิงไฮนะครับหันไปมอง ประตูเมืองทางตะวัน อ่าหันไปมองทางประตูเมืองทาง ตะวันตกนะครับในเวลากลางคืนแบบนี้นะครับชาวสำนักอเวจีไม่อาจมองเห็นรูปลักษณ์หรือหน้าตาของใครที่อยู่ในระยะไกลได้แต่ถึงแบบนั้นมันก็ยากที่จะ พลาดการมองเห็นพลังของอวตารขนาดใหญ่ฮะนะนั่นมันพลังอวตารหกสิบฟุตที่ไร้ซึ่งดอกบัวอยู่เฉิงไห่ตกใจนะครับตัวเขาไม่ได้ตกใจกับความสูงของอ่าร่างอวตารที่มีแต่อยู่เฉิงไห่นั้นได้ตกใจกับความเร็วในการฝึกฝนตัวใหม่ของการที่ผู้การที่คนคนหนึ่งแยกดอกบัวทองคำมากกว่าร่างอวตารหกสิบฟุตนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับแต่คนที่ตัดดอกบัวทองคำไปแล้วกลับสามารถ ปลีกีบดอกบัวแล้วก็สร้างร่างอวตารใหม่มาถึงระดับนี้ด้วยความเร็ว ขั้นนี้ได้เกรงว่าในอนาคตนะครับเขาคนนี้นั้นจะต้องเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงบัลลังก์ของคนที่จะได้เป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบคนถัดไปแน่นอนมันเป็นความเร็วที่น่าตกใจอย่างไม่ต้องสงสัยศิษย์พี่ใหญ่นั่นจะต้องเป็นดาบพลังงานไม่ผิดแน่ยอดฝีมือคนนั้นต้องเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเป็นผู้ใช้ดาบที่คอยช่วยเหลือพวกเราอยู่เสมอสือวูหยาเองก็เห็นเช่นกัน ในเวลานี้นะครับเมื่อความเห็นตรงกันดูเหมือนว่าทั้งสองคนก็ได้พยักหน้าเมื่อได้ยินเช่นนั้นยู่เฉิงไห่ก็ดวงตาเบิกกว้างถ้าหากเป็นเขาจริงข้าอยากที่จะพบเขาศิษย์น้องผู้รักแหลมของข้าไว้ข้าจะกลับมาที่หลังทันทีที่พูดจบนะครับยู่ฉางหลงก็เตรียมบินออกจากรถม้าลอยฟ้าสือวูหยาได้คว้าแขนยู่เฉิงไห่เอาไว้ก่อนแต่ศิษย์พี่ใหญ่พวกเราควรจะให้ความสมให้ความสำคัญกับภาพรวมก่อนนะ ในตอนนี้นะครับสำนักอเวจีกำลังพิชิตมณฑลยู่ในตอนนี้สำนักอเวจีได้ชิงความได้เปรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่แบบนั้นมันก็ยังไม่อาจวางใจได้นะครับมียอดฝีมือมากมายที่ซ่อนตัวอยู่ในเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครรู้เลยว่าจะมียอดฝีมือผู้เก่งกาจปรากฏขึ้นมาตอนไหนเมื่อถึงเวลานั้นถ้าหากไม่มียู่เฉิงไห่ไม่มีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบอย่างเขาคอยนำทัพกระแสการต่อสู้นั้นอาจจะเปลี่ยนไปได้นอกจากยอดฝีมือมากมายแล้วในเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะครับยังมีแม่ทัพทั้งแปดอาศัยอยู่ตราบใดที่ยู่เฉิงไห่อยู่ที่นี่นะครับสำนักอเวจีก็สามารถ วางใจหายห่วงยู่เฉิงไห่ได้แต่ถอนหายใจยังช่วยไม่ได้เขาเสียดายนะครับน่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆหัวจงหยางครับท่านเจ้าสำนักไปช่วยสหายของพวกเราซะถ้าเป็นไปได้ข้าอยากที่จะดื่มกับเขาเมื่อเวลาแห่งชัยชนะ มาถึงเราก็จะมาดื่มกันให้เต็มที่อยู่เฉิงไห่ได้พูดขึ้นครับท่านเจ้าสำนักหัวจงหยางได้กระโดดลงมาจากรถม้าด้วยความเร็วนะครับตัวเขาไม่ลังเลเลยที่จะใช้พลังอวตารดอกบัวเจ็ดกีบและบินไปยังทิศทางนั้นเมื่อได้เห็นพลังอวตารของหัวจงหยางนะครับเหล่าทหารรวมไปถึงผู้ฝึกยุทธที่ปกป้องเมืองต่างก็หวาดกลัวพวกเขาได้แต่วิ่งหนีโชคดีที่เป้าหมายของหัวจงหยางไม่ใช่พวกเขาหัวจงหยางเจ้าแห่งโถงมังกรฟ้านะครับได้บินไปที่ประตูเมืองทางทิศใต้นะครับเมื่อกี้บอกทิศผิดเพียงแค่ไม่กี่หึดใจเท่านั้นนะครับหัวจงหยางและพลังอวตารขนาดใหญ่ก็ได้มาถึงจุดหมาย ตอนนี้นั้นเขาได้กวาดสายตามองอยู่ชางหลงนะครับเมื่อเห็น ร่างอวตารดอกบัวเจ็ดกลีบด้วยหางตาเมื่อเห็นแบบนั้นตัวเขาก็ได้ได้แต่ส่ายหัวช่างน่าเบื่อซะจริงหลังจากนั้นยู่ชางหลงก็ตั้งใจชะลอความเร็วของดาบพลังงานนะครับที่ตัวเขาสร้างขึ้นตูมดาบพลังงานได้ระเบิดนะครับ ในฝั่งของพลังจากการระเบิดจุดลมปราณของเสี่ยวซานได้พุ่งเข้าใส่ยู่ชางหลงยู่ชางหลงกระเด็นถอยกลับมาท่านยอดฝีมือยู่ฉางหลงได้ร้องเรียกโทษทีครับหัวจงหยางได้ร้องเรียกยู่ฉางหลงตัวเขารู้สึกเคารพยกย่องยู่ฉางหลงในฐานะยอดฝีมือมากแม้ว่าหัวหัวจงหยางจะมีพลังอวตารดอกบัวเจ็ดกีบก็ตามแต่ถึงแบบนั้นนะครับเขาก็ไม่กล้าแสดงท่าทีโอ้อวดต่อหน้าผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวห้ากีบที่ไร้ซึ่งดอกบัวหัวจงหยางได้แต่ หัวจงหยางเองก็ยังไม่เห็นใบหน้าของยู่ฉางหลงนะครับเนื่องจากมันค่อนข้างมืด หยู่ฉางหลงกระเด็นกลับไปได้ทรงตัวอย่างรวดเร็วไม่นานนักพลังอวตารของเขาก็ได้จางหายไปก่อนที่จะก่อนที่หยู่ฉางหลงจะบินไปยังป่าด้านนอกเมืองจงออกมาหัวจงหยางไม่รอช้านะครับรีบใช้ร่างอวตารอย่างเต็มพลังพลังอวตารขยับขยายใหญ่มากขึ้นหัวจงหยางได้มองลงมาตัวเขาเห็นเสี่ยวซานที่กำลังตกลงสู่พื้นเสี่ยวซานในตอนนี้ถูกจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสี่ยวซานแห่งสถานศึกษาไทซูเจ้าปฏิเสธที่จะเดินเจ้าปฏิเสธที่จะเดินทางที่ถูกต้องและไม่พอหนำซ้ำเจ้ากลับเลือกที่จะเดินทางผิดแบบนี้ดูเหมือนว่าบทเรียนที่ท่านผู้อาวุโสจีได้สั่งสอนกับพวกเจ้ามันยังไม่พอสินะหัวจงหยางพูดจบก็ใช้ฝ่ามือนะครับโจมตีไปที่ในส่วนของเสี่ยวซานอย่างไม่หยุดพักตูมตูมเสี่ยวซานล้มลงกับพื้นตัวเขาที่โจมตีเสร็จไม่ได้มองไปที่เสี่ยวซานหัวจงหยางเลือกที่จะเร่งความเร็วเข้าไปที่ทิศทางในป่าที่ยู่ช้างหลงหายไปแทนหลังจากที่คลื่นพลังหายไปก็ไม่มีร่องรอยของยอดฝีมือที่หัวจงหยางได้ตามหาอยู่เร็วจริงๆหัวจงหยางได้แต่พึมพำกับตัวเองนะครับก่อนที่จะเก็บอวตารของตัวเองเข้าไป ตัวเขามองไปในป่าอย่างลังเลท้ายที่สุดแล้วหัวจงหยางก็ไม่เลือกที่จะเดินเข้าไปตัวเขาคารวะนะครับก่อนที่จะใช้พลังลมปราณเป็นเครื่องเสียงเจ้าสำนักของเราชื่นชมท่านมากท่านยอดฝีมือท่านเจ้าสำนัก ได้ส่งข้ามาเพื่อเชิญท่านไปพูดคุยพบปะท่านยอมรับคำเชิญนี้ไหมในป่ายังคงเงียบสงัดนะครับไม่มีเสียงตอบอะไรกับหัวจงหยางรู้จักฐานะของตัวเองดียอดฝีมือผู้ที่ตัดดอกบัวทองคำก่อนที่จะฝึกฝนตัวเองจนกลับกลายมาเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวห้ากลีบที่ไร้ซึ่งดอกบัวทองคำได้ไม่ใช่ผู้อ่อนแอแน่นอนคงไม่มีประโยชน์อะไรถ้าหากตัวเขานั้นยังคงไล่ตาม หลังจากนั้นหัวจงหยางก็ได้เปลี่ยนมาพูดชมเชยแทนทักษะดาบของท่านยอดเยี่ยมจริงๆแม้ว่ามันจะน่าเสียดายที่ทักษะดาบของท่านนั้นยังคงเทียบกับท่านอยู่ช้างหลงศิษย์คนที่สองแห่งจินถิงซานไม่ได้แต่มันก็ยอดเยี่ยมมากแล้วน่าเสียดายที่ข้าไม่มีโอกาสได้พบท่านข้าต้องขอตัวก่อนเมื่อพูดจบนะครับหัวจงหยางก็จากไปตัวทั้งป่ายังคงเงียบสงบครู่ต่อมานะครับหัวจงหยางก็หันกลับมาเพื่อตรวจสอบ เขาไปเขาไปแล้วจริงๆสินะหัวจงหยางได้แต่ถอนหายใจยังช่วยไม่ได้ตัวเขานะครับไม่รีรอหันหลังกลับไปที่ทิศทางของสำนักอเวจี ทิศทางที่รถม้าของสำนักอเวจีตั้งอยู่ณต้นไม้ใหญ่ภายในป่าอันเงียบสงบอยู่ช้างหลงนะครับถือดาบยืนยาวก่อนที่จะพึมพำออกมาเฮ้อทักษะหยาบๆและลูกเล่นที่น่าเบื่อเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าข้าหรอกสิ้นสุดเสียงของยู่ช้างหลงนะครับตัวเขาก็เอามือจับหน้าอกตัวเขาได้ปรับสมดุลการไหลเวียนของลมปราณอีกครั้งไม่ว่าใครนะครับไม่ว่าจะเคยอ่าไม่ว่าจะเคยเป็นใครมาก่อนแต่ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวห้ากลีบยังไงซะก็เป็นเพียงแค่ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวห้ากลีบเท่านั้นต่อหน้าผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเจ็ดกลีบอย่างเซียวซานนะครับการจัดการเขาโดยการทำลายจุดลมปราณของเซียวซานและหลบหนีการโจมตีครั้งสุดท้ายได้มันก็ดีมากแล้วบางทียู่ชางหลงนั้นอาจจะเคยชินกับการเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกลีบขั้นสูงสุดมากจนเกินไปคราวนี้นั้นดูเหมือนตัวเขานะครับจะ เสี่ยงเกินไปเสี่ยงจนเกินตัวอยู่ฉางหลงจับดาบของตัวเองนะครับก่อนจะยิ้มออกมาจางๆไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอย่างไงซะข้าก็จะกลับไปสู่จุดสูงสุดแน่สหายของข้าเอ๋ยหลังจากที่กลับมายังรถม้านะครับหัวจงหัวจงหยางก็รายงานท่านเจ้าสำนักข้าไม่อาจไล่ตามเขาทันยอดฝีมือลุกลึกลับคนนั้นรวดเร็วจนเกินไป อยู่เฉิงไห่ได้ยินก็พูดออกมาอย่างไม่พอใจ จงหยางระยะหลังนี้เจ้าทำตัวเฉยชาไปหน่อยไหมข้าคงดูแลเจ้าไม่ดีอย่างนั้นสินะหัวจงหยางรีบคุกเข่าข้าน้อยไม่กล้าข้าข้ามันไร้ประโยชน์สือวูหยาที่เห็นแบบนั้นรีบพูดแทรกไม่เอาหน้าศิษย์พี่ใหญ่ท่านจะทำนิจะท่านจะตำหนิพี่จงหยางอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอกนะยอดฝีมือที่ฝึกฝนตัวเองจนมีพลังอวตารไร้ดอกบัวห้ากีบได้นั้นย่อมไม่ถูกจับได้ง่ายๆแน่มันจริงไหมล่ะศิษย์พี่อยู่เฉิงไห่พยักหน้าเจ้าก็พูดมีเหตุผลศิษย์น้องผู้หลักแหลมของข้าหัวจงหยางรู้สึกผิดหวังไม่ต่างกันนะครับตัวเขารู้สึกว่าพักหลังมานี้ตัวเองพบกับความโชคร้ายไม่หยุด ก่อนหน้านี้ยัวหัวจงหยางเคยทำภารกิจบนแท่นบูชาสวรรค์ล้มเหลวนอกจากนั้นตัวเขายังพาจีเทียนเต้ามายังสำนักอเวจีและเพราะแบบนั้นทำให้เจ้าสำนักของตัวเองนะครับก็ถูกทำโทษนอกจากนี้การไล่ตามของตัวเขาที่ไล่ตามผู้อวตารที่ไร้ซึ่งดอกบัวห้ากีบนั้นก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ตามทันนะครับมันยังคงเป็นความผิดเช่นกันหัวจงหยางได้บอกให้ ยู่เฉิงไห่ได้บอกให้หัวจงหยางลุกขึ้นลุกขึ้นเจ้าจงทำงานให้หนักกว่านี้หัวจงหยางคุกเข่า อ่าหัวจงหยางคารวะนะครับข้าจะทำให้ดีกว่านี้แน่ท่านเจ้าสำนักในตอนนั้นเองสือวูหยาชี้ไปยังเมืองก่อนที่จะพูดออกมาพวกเรามาถึงยังคฤหาสน์ของแม่ทัพ แล้วศิษย์พี่ใหญ่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่านแล้วทุกคนมองไปที่คฤหาสน์ของแม่ทัพตามสัญชาตญาณสาวกของสำนักอเวจีนะครับได้ ล้อมรอบคฤหาสน์ของหนึ่งในแปดแม่ทัพราชองครักษ์นะครับเหล่าแม่ทัพที่แข็งแกร่งที่สุดที่คอยปกป้องมณฑลแห่งนี้จี้ชิงชิงอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการที่ซือวูหยาคำนวณไว้นะครับจี้ชิงชิงน่าจะต้องปรากฏตัวอยู่ในสนามรบก่อนหน้านี้แต่ซือวูหยาคาดผิดไปจนถึงตอนนี้นะครับแม่ทัพของฝ่ายศัตรูก็ยังไม่ปรากฏตัวออกมาเลยไม่นานนักนะครับยูหงยอดฝีมือลำดับสองของถุงมังกรฟ้าก็ได้บินกลับมา ว่างเปล่าคฤหาสน์ว่างเปล่าขอรับท่านเจ้าสำนักเฮ้ไม่มีใครอยู่ข้างในอย่างนั้นเหรออยู่เฉิงไห่ขมวดคิ้วซือวูหยาครุ่นคิดสักพักก่อนจะพูดออกมาเจ้าพวกนี้เป็นคนที่มีไหวพริบดีไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาจะเคลื่อนไหวได้เร็วจี้ชิงชิงคงจะยอมแพ้กับกับการปกป้องมณฑลยู่ก่อนที่จะหนีไปกลางดึกแล้วแน่อยู่เฉิงไห่ได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกกระปี้กระเป๋านะครับ สำนักอเวจีนะครับ สาวกของสำนักอเวจีที่อยู่บนรถม้าลอยฟ้าต่างก็คำนับให้ขอแสดงความยินดีด้วยที่ท่านพิชิตมณฑลยู่ได้แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับภายในป่าไผ่สีม่วงที่อยู่ทางตอนเหนือของมณฑลยู่จีชิงชิงหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์นะครับกำลังนั่งอย่างสง่างามท่ามกลางต้นไผ่มีทหารสี่คนคอยเฝ้าระวังอยู่ใกล้ๆตัวนางท่านแม่ทัพมณฑลยู่ล่มสลายแล้ว ข้ารู้แล้วจีชิงชิงนะครับเช็ดน้ำดื่มจากริมฝีปากจากนั้นนางก็ค่อยๆลุกขึ้นก่อนจะมองไปยังทิศทางที่มณฑลยู่ตั้งอยู่นะครับตอนนี้ใบหน้าของนางไม่ได้แสดงอารมณ์โกรธเกรี้ยวอะไรออกมานี่มันก็สายมากแล้วพวกเราควรจะเดินทางต่อเลยดีไหมท่านแม่ทัพ อย่างไรก็ดีนะครับ ในเวลานี้ก็ได้มีเสียงพูดขึ้นอย่าได้รีบร้อนไปเลยรออีกหน่อยหืมรอรองแม่ทัพทั้งสี่ต่างงุนงงทุกคนได้ยอมแพ้กับการปกต้อนปกป้องมณฑลยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำไมทุกคนถึงไม่รีบเดินทางกันการหนีการหนีทหารน่ะถือเป็นโทษอย่างหนักท่านแม่ทัพถ้าหากพวกเรายังไม่รีบหนีพวกเราต้องถูกประหารแน่การต่อสู้มันช่างไร้ความหมายจีชิงชิงตอบกลับในตอนนั้นเองนะครับอย่างไรก็ดีชายผู้ใช้ดาบชุดเขียวนะครับ ก็ได้เดินเข้ามาทุกคนนะครับ เขาได้เดินมาจากป่าไผ่ที่อยู่ทางตอนใต้ใบหน้าของรองแม่ทัพทั้งสี่เปลี่ยนไปในทันทีทุกคนรวมตัวเข้าใกล้ๆกับจีชิงชิงก่อนที่จะชักดาบออกมาชิงชิงชิงจีชิงชิงมองไปที่ผู้ใช้ดาบชุดเขียวถอยกลับมาซะเออแต่ว่าท่านแม่ทัพข้ารู้ดีว่าตัวเองกำลังทำอะไรจีชิงชิงพูดย้ำรองแม่ทัพทั้งสี่ได้ถอยหลังมาที่ด้านหลังนางนะครับจีชิงชิงที่เผชิญหน้ากับผู้ใช้ดาบชุดเขียวในระยะไกลเจ้าอยู่ที่นี่เองอย่างนั้นเหรอเมื่อข้าได้ให้สัญญาณข้าก็ไม่คืนคำ เมื่อข้าได้ให้สัญญาข้าก็จะไม่คืนคำชายผู้ใช้ดาบชุดเขียวได้ยิ้มจางๆจีชิงชิงพูดต่อข้าเองก็จะรักษาสัญญาที่มีไว้กับเจ้าข้าหวังว่าพวกเราจะไม่มีอะไรต่อรองอะไรกันอีกอยู่ฉางหลงตอบกลับเมื่อข้าได้พูดอะไรไปข้าก็จะทำตามนั้นเมื่อข้าได้ทำอะไรข้าก็จะทำต่อไปตั้งแต่ที่เจ้าออกมาจากมณฑลยู่เจ้าก็ไม่อยู่ในรายชื่อของข้าอีก ก็ดูเหมือนว่าในส่วนของจี้ชิงชิงนะครับหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์ก็จะตกอยู่ใน รายชื่อที่ต้องสังหารของยู่ฉางหลงก่อนหน้านี้แล้วก็เขาไม่รู้ไปพูดคุยกันอีท่าไหนนะครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับรองแม่ทัพทั้งสี่ก็รู้จักตัวตนของชายผู้ใช้ดาบชุดเขียวได้ในทันทีเมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่ายอดฝีมือผู้ใช้ดาบคนหนึ่งกำลังคิดที่จะเลียนแบบดาบปีศาจตัวเขาคนนั้นตั้งใจสร้างรายชื่อขึ้นมาให้เหมือนกับสิ่งที่ยู่ฉางหลงเคยทำมันเป็นรายชื่อของผู้ที่อยู่ในมณฑลยู่ทุกคนต่างก็ ทุกคนที่มีชื่อนั้นต่างก็ถูกสังหารจีชิงชิงและรองแม่ทัพทั้งหมดต่างก็มีชื่อในนั้นและพอแบบนั้นนะครับรองแม่ทัพทั้งหมดที่เหลือจึงรู้สึกกลัวจนกินไม่ได้นอนไม่หลับพวกเขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าชายผู้ใช้ดาบจะเป็นยอดฝีมือลึกลับคนนั้นเจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงสัญญากับเจ้าว่าข้าจะออกจากมณฑลยู่จีชิงชิงถามด้วยรอยยิ้มเพราะอะไรล่ะ เพราะวิธีการเคลื่อนไหวของเจ้า วิธีการเคลื่อนไหวของเจ้าได้ทำอะไรหลายๆอย่าง วิธีการพูดหรือแม้แต่วิธีการเคลื่อนไหวของเจ้ามันคล้ายกับ ชายที่ข้านั้นชื่นชอบนะจี้ชิงชิงนั้นตอบกลับอย่างตรงไปตรงมาจี้ชิงชิงนะครับเหลือบมองไปที่ชายผู้ใช้ดาบก่อนจะพูดต่อ เจ้าคงคิดว่าผู้ที่อยู่ในตระเจ้าคงคิดว่าผู้ที่อยู่ในสนามรบของข้า ผู้ที่อยู่ในสนามรบอย่างข้าจะไร้ซึ่งหัวใจอย่างนั้นสินะ เจ้าคิดผิดแล้วล่ะ ชายผู้ข้าชายผู้ที่ข้าตามหาอยู่ เป็นผู้ที่คู่ควร ใช่แล้วคนเดียวที่คู่ควรกับนางจี้ชิงชิง เขาเป็นคนเดียวที่เหมาะสมพอที่จะเป็นผู้ชายของข้า แต่ถึงแบบนั้น เขาก็มาจากศาลาจินถิงซาน พวกเราต่างก็เป็นคนละฝ่าย สีหน้าของเจ้าทำไมเป็นแบบนั้นกัน เจ้ากำลังดูถูกข้าอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับ ทุกคนฟังไม่ผิด เอ่อ จี้ชิงชิงนั้นมันชอบยู่จางหลงนะครับ มียู่ฉางหลงคิดว่าคนเดียวที่เหมาะสมกับนางนั้นก็คือยู่ฉางหลงดาบปีศาจ แต่นางไม่รู้เลยว่ายอดฝีมือที่อยู่ตรงหน้านี่แหละครับ ยู่ฉางหลง นางกลับคิดว่าเป็นอะไรที่อ่าเป็นคนที่มาทำตัวเลียนแบบยู่ฉางหลงเนาะ แม่ นางเอ้ย ยู่ฉางหลงของเราก็ ไม่รู้ว่าคิดอะไรนะครับ ถึงได้ปล่อยนางไป หลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นนะครับ ยู่ฉางหลงยังคงนิ่งเงียบ จีชิงชิงพูดต่อ ลืมไปซะเถอะ แม้ว่าข้าจะพูด ไปอีกมากแค่ไหนเจ้าก็ยังไม่เข้าใจหรอก ยู่ฉางหลงยิ้มออกมาจางๆนะครับ มันเป็นการยิ้มเพื่อตอบสนองคำพูดของนาง ถ้าหากไม่ใช่เพื่อเขา เจ้าคิดหรือว่าข้าจะออกยาก ข้าคิดจะออกจากมณฑลยู่อย่างง่ายดายแบบนี้ อย่าคิดนะข้า อย่าคิดว่าข้าจะยอมตามทำตามเจ้าก็เพราะเจ้าเหมือนเขาล่ะ ยังไงซะ อยู่เฉิงไห่เองก็เป็นศิษย์พี่ของชายคนนั้น ถ้าหากข้าอยู่เฉิงไห่จริง <coughs> เพราะถ้าหากข้า เพราะถ้าหากข้าสามารถสังหารยู่เฉิงไห่จริง เขาคงจะเกลียดข้าไปชั่วชีวิตแน่ นับตั้งแต่ที่ยู่ฉางหลงท้าทายกับเหล่ายอดฝีมือจากสำนักต่างๆด้วยดาบยืนยาว เพราะวีรกรรมเหล่านั้นทั้งหลาย ทำให้มีหลายคนติดตามเขา ฐานแฟนคลับของยู่ฉางหลงนะครับ มีตั้งแต่ยอดฝีมือผู้ที่มีพลังอวตารแปดกีบไปจนถึงชาวเมืองทั่วไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การที่มีเหล่าแฟนคลับจะมีโอกาสพบกับยู่ฉางหลงเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยาก มีเพียงคนที่ควรค่าแก่การต่อสู้กับยู่ฉางหลงเท่านั้นที่จะได้เจอ และมีน้อยคนเหลือเกินที่จะรอดชีวิตไปได้ เอาล่ะ ข้าพูดมากพอแล้ว ข้าคงต้องขอตัวไปแล้วล่ะ ช้าก่อน ยู่ฉางหลงรีบหยุดนางไว้ อะไร จี้ชิงชิงหันกลับมา เจ้าดูมีรสนิยมดีใช้ได้เลย ด้วยเหตุผลนี้ข้าจะแนะนำอะไรไว้ ยู่ฉางหลงหยุดไปชั่วครู่ก่อนที่จะรออามองไปที่รองแม่ทัพที่ยืนดูด้านซ้ายของจี้ชิงชิง ฆ่าเขาซะ รองแม่ทัพคนนั้นตัวสั่นนะครับ เขาได้แต่ก้าวถอยหลัง จี้ชิงชิงขมวดคิ้วนางไม่รู้ว่ายู่ฉางหลงกำลังพูดอะไร ในเมื่อเจ้าหนีทหาร เจ้าก็ควรอยู่กับคนรอบข้างที่เชื่อถือได้เท่านั้น นี่เป็นเพียงแค่คำแนะนำของข้า เจ้าจะฆ่าเขาหรือไม่นั้นก็ล้วนแล้วแต่ เป็นการล้วนแล้วแต่ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้า อยู่ฉางหลงยิ้มให้จางๆ ถ้าหากพูดเป็นอีกในหนึ่งนะครับ อยู่ฉางหลงต้องการบอกว่ารองแม่ทัพคนนั้นเกลือเป็นหนอนนั่นเอง จีชิงชิงมองไปที่สีหน้าอันไม่แยแสของยู่ชางหลงนะครับ รองแม่ทัพคนนี้อยู่เคียงข้างนางมาหลายปี เป็นธรรมดาที่นางควรจะเชื่อใจเขา แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่อาจทราบได้ นางรู้สึกว่าชายผู้ใช้ดาบชุดเขียวคนนี้นั้นพูดอะไรดูน่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก